Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เมื่อกี้พี่อ้อยทำคลิปแล้วเนาะแต่ว่า ไม่โอเค เพราะว่าพี่อ้อยทำที่พื้นนะคะ ก็เลย มองเห็นเท้าเนาะก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้นะคะข้าวสารนะคะจากน้องกัญทิมานะคะ ช่องกัญทิมาชาแนลเนาะส่งมาให้พี่อ้อยนะคะ เป็นข้าวหอมใหม่นะคะ เห็นไหมเม็ดสวยมากๆเลย ข้าวหอมใหม่ค่ะ หนักเนาะพี่อ้อยก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าน้องจะส่งมาให้ เพราะว่าจริงๆแล้ว เห็นน้องว่าจะเอาข้าวไปขายเนาะเลยถามว่าข้าวสีหรือยัง แล้วก็เราจะถามเรื่องราคาข้าวเรื่องอะไรเนาะจะคุยกับน้อง อีก 2-3 วันน้องส่ง เลขพัสดุมาให้นะคะ บอกว่า ส่งข้าวให้พี่อ้อย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องโมนาเนาะก็ฝากน้องๆหลายๆคนนะคะ เข้าไปกำลังใจให้น้องกัญทิมาเนาะ ช่องกัญทิมาชาแนลนะคะ ก็ฝากกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณที่ส่งข้าวสารมาให้พี่อ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย